สวัสดีครับวัฒนาน้อยร้อยอาชีพ ไปใส่มือเนี่ยพายาไปใส่
นี่ สุภาพคุณแม่เดินทางไปทางอำเภอน้ำโสมนะครับ ไปซอยงานพระอาจารย์ดอนนะครับ
คุณแม่เป็นช่วงบ่
ครับคุณแม่บุญช่วงคุณแม่บุญช่วงบรรยากาศ
ฝนตก
โอ้ยขากหลายเลยพี่ ขากหลายขากหลายขากหลาย
รถหมอแค้นขนหอดเครื่องมือสร้างไม่ดีเด้อ
<laughs>
เห็นหยังแวะสอนได้เลยเนี่ย แค้นก็เต็มรถเครื่องมือสร้างก็เต็มรถเอ้า
ทางวัดจัดให้
แจ็คไล่แน่นอนแจ็คไล่นะให้มันขอบรรยากาศ
บรรยากาศเนาะ
สดเสาได้สดเสาได้ฝนตกมันโรแมนติกได้ โอ้ไล่หยังเขาเอิ้นนะ
ไล่นี่เป็นไล่เสิร์ฟ เป็นไล่เสิร์ฟไล่เสิร์ฟธรรมดาเฮานี่ล่ะไล่กล่อม
ต้องบอกให้
บรรยากาศครับเขากับบรรยากาศของเฮา
บอกพี่น้องนำเพื่อบางคนเพิ่นบ่รู้เนี่ยนะ
ไล่แค้นผู้เฒ่าเก่าเฮาจำเอามันสิบ่คือจังผู้เพิ่นเรียนอยู่ในตำราแท้ๆดอก เพราะว่า
เอาไล่พื้นบ้านนั่นบ่เนี่ย
เฮาเรียนนำผู้เฒ่าไล่พื้นบ้านไล่พื้นบ้าน
ไล่
ก็เป็นการซับใส่เสียงแค้นไล่แค้นมาใส่กันผสมผสานให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับผม
เฮาเป็นไล่ที่เฮาคิดว่าเฮาสิดัดแปลงสิแต่งเอาแต่ให้มีความเข้าโค้งของไล่แค้นผู้เฒ่าเก่าไว้
ครับ
แล้วเฮาก็แต่งเอาพอเฮาแต่งแล้วเฮาได้ความชำนาญได้หยังแล้วเฮาก็มา
ครับผม
ปฏิบัติ แต่งให้มันมีความกลมกล่อม ครับ
ครับผมครับผม
ผู้เพิ่นเรียนมาเพิ่นก็จะว่าเอาลายนั้นลายนี้มาผสมผสานกันได้ลงโตจังซี่นะครับเฮาก็คอยเฮ็ดไปศึกษาไป
อืมครับผม ครับ
เรื่อยๆ